สวัสดีทุกท่านนะครับผมพบกับผมนะครับผมตั้มกันแดดนะครับผม วันนี้เราจะมาแลกครอสกันนะครับผมคอสหูเอล์กันนะครับ นี่เลยครับผม สิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับผมก็มีหินทั้งหมดครับผมห้าแบบนะครับหินห้าแบบ แล้วก็กระจก หนึ่งอย่างครับผม อ่าเดี๋ยวเราพาไปดู เอ็น พี ซี ที่ขายหินกันเลยนะครับไปที่เมืองมอลล็อกเลยครับผม warp ไปเลย จากนั้นนะครับผมไป warp บนนะครับผมมอลูนนะครับเข้ามอลูน นี่ครับผม เอ็น พี ซี ขายของก็อยู่ประมาณนี้นะครับช่วงนี้ นี่ช่วงนี้เลย ทำไมล่ะครับ อ่าคนนี้ครับผม คนนี้ขายพวกเพชรนะครับผมนี่ครับ ห้าแบบนะครับอย่างละสิบเลยนะครับซื้อมาเลยอย่างละสิบ นะครับแล้วก็กระจกอยู่นี่ครับกระจกอยู่ร้านนี้นี่ นี่ร้านนี้ครับผม รวมแล้วทั้งสิ้นนะครับผม กระจกกับอ่าตัว ตัวเพชรนะรวมแล้วก็ประมาณสองแสนนะครับผมห้าห้าพัน ซีนีนะครับประมาณนี้ ส่วนน้ำยานี่นะครับผม อ่า Magic Power เนี่ย drop จาก monster นะครับผมเดี๋ยวผมจะใส่รูปให้ดูนะครับว่า drop จากตัวอะไร อ่าเป็นมอนค่อนข้างโหดนะครับผม ก็เลเวลสูงนิดนึงครับผมมาล่าได้ ตรงนี้นะครับใช้หนึ่งอันนะครับผม แล้วก็หูเอวนะครับอ่า ส่วนวิธีไปเมือง ที่แลกของนะครับเอ่อวิธีเข้าเข้าเมืองผมได้บอกวิธีเข้าไปแล้วเนาะใน quest ทำถุงมือครับผม จอดถุงมือนะครับในนั้นนะครับมีบอกอยู่วิธีเข้าเมืองนะครับผม อันดับแรกนะครับผมวิธีไปเราต้องไปเมืองโมลานะครับผม ส่วนวิธีไปนั่นก็มีอยู่สองวิธีนะครับผมก็คือไปที่รูนมิกานะครับแล้วก็ซื้อ warp ไป แล้วก็ไปที่เมืองเนี่ยครับเมืองหลักทั่วไปเนี่ยครับแล้วก็มีแบบว่าอาโคขาย warp แล้วก็ซื้อเขาก็แล้วนะครับผม ส่วนผมนี่มีตัวที่ save อ่าเมืองไว้อยู่แล้วนะครับแล้วก็เปิด warp ไปเลย เขาว่าเลยครับ พอเรามาถึงแล้วนะครับผมโมลาแคมป์นะครับเราก็เดินลง warp ล่างเลยครับตรงนี้เลย นี่ครับขึ้น warp บนเลยครับผมบนสุดเลยสีแดงนี้ ขอบนี่เลย ลอง monster นะครับตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ที่ drop ตัวนี้ที่ drop นะ เนี่ย drop Magic Power ตัวนี้ครับตัวนี้ตัวนี้ตัวแดง ก็เก่งอยู่นะ <laughs> ชื่อยังชื่อผมชี้ยังเป็นสีแดงอยู่เลยดูดิ เนี่ยตัวนี้ครับที่ drop เอ้าผิดด้านโอ้โหใครลากไว้เนี่ย ทำไมทำกันอย่างนี้โอ้โห น่าสนใจ อุ้ย drop แล้ว พอออก warp มาแล้วนะผมให้เพื่อนๆเดินไปข้างบนเลยครับ นี่ warp บนนี้เลย สำหรับคนที่ยังเข้าไม่ได้นะครับ ต้องทำต้องการทำการลงทะเบียนก่อนนะครับ ส่วน วิธีการลงทะเบียนเนี่ยผมเคยบอกไปแล้วนะครับผมใน quest เอ่อ quest เหรียญสแปนบิดนะครับผมแล้วก็ไปแลกถุงมือนะครับผม ใน quest นั้นผมได้บอกวิธีการเข้าแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะไปข้างบนแล้วนะครับ อ่าเพื่อนๆเข้าเข้าเมืองมาแล้วใช่ไหมครับ ก็ ใส่แหวนแล้วนะครับ ไปที่จุดนี้เลยครับผม จุดสีแดงข้างบนนี้เลย จากนั้นเข้ามานะครับผมเดินให้เดินมาในทางนี้เลยครับผมแล้วก็เดินไปทาง ขวานะครับ นี่อ้าวติดอะไรเนี่ย นี่ครับผมมีตัวนี้เลย นี่คนนี้เลยครับผม กดคุยกับเขานะครับผมแล้วเลือกข้อสามนะครับข้ารู้ว่าท่านมีของเจ๋งๆอยู่เพียบนะครับ เธอไปเลย อ่านี่ครับผมผมมีของมันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ ถ้าเรามีของนะครับผม จะขึ้นแบบนี้เลย อ่าแบบนี้นะ แล้วก็ทำการแลกเลยครับผม อ้าวทำไมกดไม่ได้อ๋อกด enter อีกทีหนึ่ง อ่าช่วยทำมันเดี๋ยวนี้เลย เขาบอกนะครับผมระหว่างกัน ระหว่างขั้นตอนการทำซ้ำปรากฏการแทรกซ้อนของเวทมนต์จะทำให้ มนต์สูญเสียการอัปเกรดการ์ดและความสามารถที่แฝงไปทั้งหมดนะครับ เออสำหรับแบบว่าคนที่เจาะหูครับผมเจาะหูเอลแล้วมาทำเนี่ยไม่ได้ อาจจะสูญเสียการ์ดนะครับ เริ่มดำเนินการได้เลย อ้าวโหลด เราจะไล่เวทนะครับโอ้โห เอ็ม พี เด้งด้วยดึงดึงกด next เลยครับ อ้าวได้มาแล้วครับผม โอ้โห นี่ครับผมเอล นะคอ Costume ใส่เลยสิโอ้โหอย่างเท่ นี่เป็นไงครับโอ้โหยังรอ <laughs> เอาหมวกออกด้วยผมด้วย นะเป็นไงโอ้โหสุดยอด เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ ไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ไปละบาย